สายน้ำโขงไหล ริน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง นะครับตอนนี้เรา ปั่นจักรยานอยู่ บนเส้นทางเลาะเรียบริมฝั่งโขงนะ ของนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตรงโน้น งามที่สุดนครพนมอบจ.นครพนมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางตรงนี้ ตอนนี้แดดกำลังออก กำลังสวยเลยนะครับ
พระธาตุพนมล้ำค่าเปี่ยมศรัทธาตั้งแต่โบราณ งานแข่งเรือยาวสืบสานลือเล่าขานสาวงามผู้ไทย ตึกรามบ้านช่องห้องเก่าบอกเรื่องราวของความเป็นไป ผูกพันถิ่นที่อาศัยน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจาน
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3นะ8 กิโลเมตรครับ
บ้านของเราที่ริมฝั่งโขงสะพานเชื่อมโยงพี่น้องไทยลาว เมฆหมอกสายฝนลมหนาว
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 3นะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนู้นนะ ก็น่าจะประมาณอีกสัก 2-3 กิโลนะ ถ้าดูนี้ใกล้ๆอยู่แต่ถ้า ระยะทางจริงน่าจะประมาณ 2-3 กิโล นะครับเราก็มุ่งหน้าไปสู่ สะพานมิตรภาพเดี๋ยวผมจะ พาไปเริ่มสตาร์ทที่ สะพานมิตรภาพไทยลาว แล้วก็ปั่นย้อนกลับคืนมานะครับ ที่ลานพญาศรีสัตตนาคา ครับ <laughs> ดีครับ
เรารักบ้านเกิดเมืองนอนเรารักนครพนมถิ่นนี้ นานผ่านวันเดือนปี ยังอยู่ตรงนี้นครพนมยังอยู่ตรงนี้นครพนม
โอ้ครับผมจะแซ่บเนาะ <laughs>
บ้านของเราที่ริมฝั่งโขงสะพานเชื่อมโยงพี่น้องไทยลาวเมฆหมอกสายฝนลมหนาวทุ่งนาป่าเขาแม่น้ำลำธารหาดทรายสีทองทอดยาวสะท้อนแสงพราววับวาวละลาน บนแผ่นพื้นดินอีสานที่คนกล่าวขานสวรรค์ริมนาที
โอ้ยิ่งดูตรงนี้ยิ่งสวยมากเลย นะครับ
ที่คนกล่าวขานสวรรค์
นี่โรงแรมอะไรไม่ทราบนะอยู่ตรง ริมฝั่งโขงเลยตรงข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวเลย
มหัศจรรย์แสงสีสัน
หันด้านหลังไปทาง แม่น้ำโขงนะไปทาง
ทำอยู่ทำกิน
โอ้สวยมากเลยนะครับโรงแรมนี้บรรยากาศดีนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว มาพัก
เรารักบ้านเกิด
ตรงนี้เลย
เรารักนครพนมถิ่นนี้
โอ้แต่รู้สึกว่าจะยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าไม่ทราบนะ
นครพนมยังอยู่
นี่ก็จะเป็น
นครพนม
สะพานอีกแห่งนะครับ ที่ตรงไหนที่ไม่มีถนนข้ามนะ ก็จะทำสะพาน เลาะริมฝั่งโขงไปเลย นะครับนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับ ก็ให้เฉพาะ รถจักรยานนะผ่าน รถยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ให้ผ่านนะครับเป็นเส้นทางจักรยานโดยตรง นี่ครับโอ้สวยมากครับอยู่ตรงนี้ มองเห็น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3เลยนะครับ สังเกตไหมครับก็จะมีกั้นเนาะ ครับก็จะมีกั้นไม่ให้รถผ่านนะ แล้วก็ตีเส้นทางสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนเลย นะครับว่าเป็นเส้นทางจักรยานครับ
สองฝั่งฟ้าเชื่อมซ้ายและขวา อ้ายไทยน้องลาวสัญญาบุญออกพรรษาชมไหลเรือไฟบุญออกพรรษาชม
เส้นทางดีมากเลยนะครับเรียบ ไม่ให้รถยนต์ผ่านเนาะ
พระธาตุพนมล้ำค่า
เป็นเส้นทางหนึ่งที่
ตั้งแต่โบราณ
คนมาปั่นออกกำลังกายเช้าๆนะครับ
ลือเล่าขานสาวงามผู้ไทย ตึกร้างบ้านช่องห้องเก่า บอกเรื่องราวของความเป็นไป ผูกพันถิ่น อาศัยน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจาน
มาจากไหนครับ
จากเรนูค่ะ
โอ้โหเรดู ใกล้ๆตัวนะ
แต่อยู่กรุงเทพมาเยี่ยม
<laughs> โอ้อ๋อ
พ่อเยี่ยมแม่ค่ะ
ครับ
บ้านของเราที่ริมฝั่งโขงสะพานเชื่อมโยงพี่น้องไทย
อืมอืม
มาจากไหนคะเนี่ย
ลาว
มาจากหนองบัวลำพูครับ
โอ้ไปปั่นอย่างนี้หลายที่ไหมคะ
ก็ไปบ่อยอยู่ครับ
สวยเนาะเนี่ย
อืมอืม
สายสีทองทอดยาวสะท้อนแสง
เนี่ยวิวตรงนี้สวยมาก
บนแผ่นพื้นดินอีสาน
มาปั่นแบบเนี้ยทุกปีอะค่ะ
อ๋อ
มาปั่นไปเช่าจักรยานร้านที่สวยอะ
อืมอืม
ตลาดอินโดจีนนะคะ
ตรงตลาดอินโดจีนคือตร
ตรงที่มี
งลานพญานาคบ่หรือตรงไหนครับ
ใช่ใช่ค่ะแถวแถวนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตลาด ที่เป็นอาคารตรงนั้นนะคะ
ครับ
เขาเรียกตลาดอินโดจีน
อืม
ทำอยู่ทำกินน้ำฟ้าป่าดิน
เขาเขาเขา
เชิญก่อนเลยนะคะ
เขาเช่ายังไงครับจักรยาน
เป็นชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อชั่วโมงละ
ชั่วโมง จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดู
<laughs>
แต่ก่อนก็ดูชั่วโมงอยู่ตอนหลังก็
เออปั่นไปเรื่อยๆ <laughs> กินลมชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ
ปั่น ไปเรื่อยๆดีกว่า ใช่ค่ะ
ครับ แสดงว่ามาจากลานพญานาคแล้ว ผม
ใช่ค่ะจากลานพญานาค
เดี๋ยวผมจะปั่นกลับไปลานพญานาคอยู่จะมาเริ่มสตาร์ทจากสะพาน จากในด่าน <laughs> จากในด่าน
อ๋อค่ะ
ว่ามันระยะทางเท่าไหร่นะครับ
ก็จะแล้วก็มาแวะกินข้าว
อืมอืม
ข้าวเช้าที่โรงแรมบลู
ครับ
จากแถวแถวโรงแรมบลูมานี่เนี่ยก็ประมาณ8 กิโล
อ๋อ
รวมแล้วน่าจะ13 กิโล
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดไปกลับก็
อ๋อ จากโรงแรมบลูไปลานพญานาค
เออแม่โรงแรมบลูมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มาสะพานเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
Hello
<laughs>
Happy New Year
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวยมากตรงนี้
สวยค่ะ
แต่น้ำไม่เยอะเนาะ น้ำไม่เยอะ
น้ำเยอะกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ ตอนผมมา2 ปีที่แล้วมันฝนตก <laughs> มาช่วงเดือน
อ๋อค่ะ พฤษภาเหรอคะ
กันยา
อ๋อกันยา
เดือนกันยา
น่าจะมาช่วงปีใหม่
สิงหากันยา ครับ
แล้วก็สงกรานต์แต่คราวนี้สงกรานต์มันโควิดอะเนาะก็เลยแบบไม่มาดีกว่า
ครับ อืมอืมอืม ครับผม เดี๋ยวไปเก็บภาพตรงนู้นครับ
นานผ่านวันเดือนปี ยังอยู่ตรงนี้นครพนม ยังอยู่ตรงนี้ นครพนม นานผ่านวันเดือนปี ยังอยู่ตรงนี้นครพนมยังอยู่ตรงนี้นครพนม
ครับจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพ ข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่3ซึ่งอยู่จังหวัดนครพนมข้ามไปแขวงคำม่วน ฝั่งประเทศลาวนะครับ สะพานมีความยาวทั้งสิ้น 780 เมตร เปิดเป็นอย่างทางการเมื่อวันที่ 11 เดือน 11 2011 นะครับเป็นสะพานเชื่อมแม่น้ำโขงที่มีทิวทัศน์ สวยด้วยธรรมชาติแห่งหุบเขา ครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดในประเทศไทย นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนมาก็ต้องมาเช็คอินที่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ ภูเขาสวยมากนะครับ ภูเขาของประเทศลาวแต่เราได้ชมวิวนะ
วิธีทำอยู่ทำกินน้ำฟ้าป่าดินหล่อเลี้ยงชีวี เรารักบ้านเกิดเมืองนอนเรารักนครพนมทินนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ